อย่างความโลภอย่างนี้นะ เอาก็โลภนี่หมายความว่าความเพ่งเล็ง นั่นแหละ ความเพ่งเล็งไปภายนอก เพ่งเล็งไปหาบุคคลบ้างเพ่งเล็งไปหาวัตถุสิ่งของบ้าง เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรง อันนี้คำว่าโลภะหรือว่าความโลภนะแปลว่าความเพ่งเล็ง นี่ให้พึงรู้ความหมายอ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมา สำรวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ความโกรธก็เหมือนกันนะ ก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นแล้ว มันทำความไม่พอใจบุคคลคนนั้นแล้วมันถึงได้โกรธขึ้นมา แต่ถ้ามันสำรวมใจอยู่ภายในนี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย